โอเคครับขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมมารีวิวตัว X-DRAKE นะครับผม เป็นตัวละครที่เป็นสายหมัดสีแดงนะครับ มันตีแรงมากนะ แล้วก็ skill มันหลายๆอย่างมันดีนะครับ แต่ก็ไม่ควรปั้นนะฮะตัวนี้ถ้าเอามาปั้นตัวอื่นดีกว่าครับ พวกแบบ เอสอะไรพวกนี้ครับ น่าจะดีกว่า โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดู คุณสมบัติตัวละครกันเลยดีกว่าครับ คุณสมบัติตัวละครนะครับผมติดตัว ป้องกันเพิ่ม 70% 6 วินาทีนะครับ ไม่แสดงผลซ้ำเมื่อใช้ skill 1ไม่ล้มแต่มึนงงเมื่อพลังชีวิตมากกว่า 80 มากกว่า 80% นะครับ คุณสมบัติที่ 1 นะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 30% เมื่อโจมตีศัตรูในเขตทีมสมบัติศัตรูในเขตสมบัติทีมศัตรูนะครับ แล้วก็สร้าง ความเสียหายจาก defense ลดลง 20% นะครับ คุณสมบัติที่ 2 ย่นเวลา cooldown skill 1 50% เมื่อ KO ศัตรูได้นะครับ แต่ต้อง KO ด้วย skill 1เท่านั้นนะครับ แม้จะโดนศัตรูทำ KO แต่ก็ยัง อดทนได้เมื่อ HP อดทนได้เมื่อ HP เหลือ 1% ครับ ไม่มีผลเมื่อ HP 1% เมื่อพลังชีวิตมากกว่า 50% ครับ คือถ้าเลือดเกิน 50% ขึ้นไปนะครับ แล้วเราโดนตีจนแบบ damage เขาจนทำให้เราตายได้ครับ เราจะเลือดเหลือ 1% นะครับ เราจะไม่ตายทันทีนะครับ แต่พอเลือดเหลือ 1% แล้วเราจะตายนะครับ ถ้าโดนต่อนะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเจอเกมที่ 1 กันเลยดีกว่าครับสำหรับตัว X-DRAKE ตัวนี้นะครับ โอ้โห มาครับผม มาอยู่กันที่ ด่าน มันชื่อด่านอะไรวะ มันเป็นปราสาทของมีฮอกครับ ครับ แต่ไม่ต้องครับ ครับ ครับ พูดไม่ชัดเลยอะครับอะ ช้าจัง 152,008 นะครับ 127,000 ครับ 590 หรือเปล่า จำไม่ทัน เราเยอะกว่าเขานะครับ พลังทีมเราเยอะกว่าเขา 30,000 เลยนะ ฝั่งนู้นน่าจะ เละเทะอยู่นะ แต่ผมเองอาจจะสู้เขาไม่ได้ก็ได้นะครับ เขามี X-DRAKE เหมือนเราด้วย2ตัว เอ้ย เราทีมเราเองเนี่ยแหละ X-DRAKE 2ตัว มีรอวิ่งครับสเน็กแมน แล้วก็โอเด้ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเอเนลเขียวครับผม ไหนต่อดี ลิงครับบา เปลี่ยนทางนี้หรือเปล่า แปลงร่างเข้าไปเลยครับพอวิ่งเข้าไปแล้ว ไม่ว่าเขาจะพุ่งมาทางไหนตัวเราจะหันตามนะครับ ตายครับ เอือ เจ็บตายครับผมเรียบร้อย เพื่อน ค่ะ เอาเพื่อนไม่ยึดอ่ะ เจียนเอาไม่โดนเขาล้มก่อนครับเราก็เลยไม่โดนนะ เจ็บ หลบพ้นพอดี โคตรโหด เอาคือ ลุยกันต่อครับผม ทีมบูธกำลังจะทำงานครับทีมเรา เจียนไปก่อนครับเขาหลบได้ชึบ เดินไม่โดน ได้ครับปึ๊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 บ เขามีเด้งเลือดนะครับตัวนี้ ต้องพยายามแบบ เราจะไม่ยอมแพ้ ยึดอันนี้ก่อนครับแล้วก็ขึ้นไปกันข้างบน จริงเพื่อนยึด A โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาเอาธงตรง นี้กันครับ ก็คือ ไม่ตาย เฮ้ย ชิบหายแล้วธง โดนไหมครับตัวหนึ่ง เอามุมกล้อง มุมกล้องเปลี่ยนนะครับบังคับยากโอ้เรียบร้อยครับผมแพ้หนึ่งตา ตาแรกก็แพ้เลย คือเราไม่ได้ดูธงกันด้วยนะครับ โอเคครับผมก็ เดี๋ยวเราไปเจอเกมที่2กันเลยดีกว่าครับ จะได้ไม่เสียเวลามาก โอเคครับผมมาเจอกันอีกเกมละ คือตามจริงผมอัดคลิปนี้จบไปแล้วนะครับ แต่ ปิดคลิปเรียบร้อยแล้วอะไรเรียบร้อย ปรากฏว่า ลืมอัด แม่ง จบเลย คือเหมือนจบเกมแรกไปแล้ว แล้วผมก็ลืมอัดต่อนะครับ กด stop ไป กดหยุดไปนะครับ แล้วก็ลืม ก็เลยต้องมาอัดใหม่เพิ่มครับ น่าจะเกมหรือ2เกมนั่นแหละ ก็จำไม่ได้นะครับ แต่น่าจะอัดเผื่อไว้2เกมครับ ถ้าเกิด มันเล่นไปแล้ว2เกมก็น่าจะเหลือเกมนี้เกมเดียว แต่ถ้าเล่นไปเกมเดียวก็อาจจะมี2เกมครับ ต่อจากอันนี้อีกก็น่าจะมีเกมหนึ่ง <laughs> อีบื้อ ทำไมไม่อัด ทำไมไม่ดูดีๆก่อนเล่น ไปครับผมลุยกัน ก็เราไปทงกลางครับ ใส่ก่อนเลย ชึบ ไม่โดน ผมเสียวคามูซารี ใส่ก่อนเลยครับ ชนแม่ง ชนมะ ตาย สวย สวยจริงๆ ชนแล้วก็สะบัดหางตายครับ โอ้โห เขาเก็บเลือดไปแล้ว ถ้าเขาไม่เก็บผมจะไปเอาเลือดแล้วก็ไปไฟต่อได้ ไปเลยครับ โอ้ว้า เจือด ตายอีกหนึ่งครับผม ชึบ หลบ แล้วเราก็ตาย <laughs> เอามัน สวยครับผม เพื่อนฆ่าไปแล้วนะครับ อุ๊ย ซอรี่ เจียนพันเสา เทคนิคใหม่ เทคนิควะ ว้าว โอ้ หวดไปอีกหนึ่งทีตายครับผม อุตส่าห์หลบ อุตส่าห์ดอท นายไม่มาตีแล้วต่อ ผมอุตส่าห์ดอทหนีคุณน่ะ ตรงกลางโดนครับผม ตรงธงซีนะ แล้วก็ โอเคครับ ถูกตาย แล้วก็ธง เจือน เจือนผิด เจือนผิด หลบก่อนครับ ตาย <laughs> โดนอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปยึด E กันดีกว่าครับ อุ๊ย ไม่ได้ครับ ผมว่าต้องขึ้นไปยึดข้างบนครับ 3ตัว เขามาฝั่งนี้ด้วยนะ จริงๆแล้วผมดักได้ ตาย อุ๊ย ไม่ตาย ความหวังอยู่ที่เพื่อนแล้วครับ เราต้องกันตรงนี้ให้ได้ ผมไม่อยากชนะ ผมไม่อยากชนะ แต่เหมือนเพื่อนจะยึดกันไม่ได้นะครับโอ้โหเรียบร้อยครับผม เราพยายามกันธงล่างแล้วนะครับแต่เหมือนเพื่อนจะยึดไม่ได้นะเพื่อนยึดไม่ทันนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันเกม ต่อไปกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมมาเจอกันอีกเกม เกมนี้ก็ด่านเดิมครับผมมีแต่ด่านเดิมครับไม่เจอด่านอื่นเลยนะครับผมคลิปนี้นะ ด่านเดิมๆทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้โหแห่ช้าง เฮียโรเจอร์ เจอสองตัวนี้ผมก็ไม่อยากจะสู้แล้ว ผมว่าไม่น่าไหวนะโอ้โห1 2 3 123,746 134,000ครับ คือตอนนี้ก็เขานำผมนิดหน่อย แต่ก็ไม่นิดนะ เกือบหมื่นนะ น่าจะหมื่น แต่ถ้าเขานำผม10,000หรือผมคำนวณเลขผิดอีก โดนด่าไหมนี่ คงไม่มีคนดูนะครับ ถ้ามีคนดูเยอะๆอาจจะโดนด่าอยู่นะครับคำนวณเลขผิด แต่ถ้าไม่มีคนดูเราก็ไม่โดน แต่ก็อยากให้มีคนดูนะครับก็ อยากจะฝากช่องเล็กๆช่องนี้สักช่องครับ แต่เหมือนผมจะ ไม่เหมาะ ตาย เขาแรงมากครับผมสู้เขาไม่ได้เลย เขาเกือบไม่ตายแล้ว เขามาอีกตัวด้วย ว้าวอาโอคิ
数分思考が止まった。
แปลงร่างเลย ใส่ก่อนเลย เกือบตายแล้ว ไม่ตาย ไม่ไหวแล้วนะ เก็บเลือดด้วย ดีจริง เจ้าพ่อเอส คือนาทีนี้เหมือนผมจะไม่อยากจะมาสู้กับเขาแล้วนะครับ อยากไปตีธงอื่นมากกว่านะครับ แต่ นึกว่ายังไม่ตาย โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปกันธงอื่นกันดีกว่า เสียเวลากับธงนั้นเยอะมากเลย จะจบเกมเลยอะจนต้องเอาตัวนี้มาเล่นอะไม่อยากแพ้แล้วอะ 5-0นะครับ กันบันไดเลยครับไม่ให้ใครเขาขึ้นมาทางนั้น สวยครับผม เราชนะเกมสุดท้าย ว้าว
俺たちは
ขอบคุณที่แบกครับ
お前らじゃ何も面白くね。
ขอบคุณพี่ๆที่แบกผมมากเลยครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้สักช่องนะครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย